เลยครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Roblox กันได้อีกแล้วโอ้ยวันนี้เรายามกระทุยวันนี้เรากลับมาได้ทุยวันนี้เรากลับมาอยู่กับด่านโหนสลิง grappler นี่แต่แรกคือไปเลย let's go ไม่ลุยไม่รอช้าไม่ใช่ไม่ลุยอ๋อกด E ใช่ไหม E ยิงเหรออุ้ยเอาเรื่องเนี่ยเราต้องยิงไปตรงนี้นี่ เฮจัด คือเราตัวแตกได้เลยโอ้กระโดดลงมาพื้นร้าวโอเคอันนี้กด R ค้างอ๋อกด R ค้างมันจะโหนทุกคนดูฮึบนี่ อุ้ยเท่ว่ะโกเลยสโกเลยไปทางนู้น ดึง โอเคเรียบร้อยสวย ขึ้นมาปีนขึ้นปีนขึ้นเฮ้ยใจเย็นเราจะต้องโหนไปแล้วตรงนู้นทุกคนถึงตัว ไม่ถึงมันไม่ถึงได้ไงวะสงสัยจะต้องห้ามโหนตรงนี้ต้องพุ่งเลยปึ๊บ โอ้โหไงนี่เราต้องดูให้ดีว่าเราจะโหนหรือเราจะดึงเพราะว่ามันไม่เหมือนกันอุ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเราจะไม่ตกเราจะไม่ตกเราจะไม่ตกคุยแล้วเราไม่ตกจริงเหรออ๋อมันโหนไปตรงไหนก็ได้ทุกคนมันไม่จำเป็นว่า จะต้องเป็นตรงนี้นะทุกคนนะ ชิ้นนี้ผมโหนไปตรงนู้นเลยนี่ไง ก็จะโหดอันนี้โหดแน่นอน เงา ดึงเฮ้ยดึงด้วยดึง อุ้ยแล้วรอดแล้วรอดแล้วรอดดึงก็ไม่จำเป็นจะต้องโดดก็ได้ทุกคนนะเอ้ยไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ก็ได้นะสลิง แล้วก็แค่โดดไปอย่างนี้นี่เป็นไง easy ป่ะนี่โดดไปอย่างนี้ถึงเลย โดดไปเฉยๆแต่ว่าแล้วมันจะมีอุปกรณ์มาให้เราทำไมไป ไป ไปโอเค โคตรเท่ไปโอ้โห อย่างกับนักยิมนาสติกขึ้นไปปีนขึ้นไปเอาไอ้นี่ก่อนปีนขึ้นไปเอาไอ้นี่ก่อน ไม่ถึงว่ะ จะไปเอา checkpoint นู่นเลยขึ้นไปบนนู้นเลยนี่เลยโอเค ลงตุ้ม ก็คือลงสูงก็คือตายเหมือนกันใช่ไหมโอเค ทีหลังก็บอกกันสิว่าลงสูงก็ตาย ไม่บอกกันอย่างนี้แล้วใครจะไปรู้ปีนขึ้นไปขึ้นไปไงวะน่ะ ขึ้นไปยังไง ฮะ โอ้โห ขึ้นยากจัดตรงนู้นเลย นู่นเลยของเราอะไม่ถึงเหรอไม่ถึงก็ถึงเลยหุยสูงจัด โคตรเอาขึ้นไปแล้ว โหขึ้นไป นี่เป็นไงเรียบร้อยแล้วมันขึ้นไปบนนั้นยังไงวะเนี่ยอันนี้มีอะไรให้เล่นว่าตรงนี้ไม่มี อุ้ยอุ้ยมันขึ้นมันถึงด้วยไปอีกมันไงล่ะ ลง นี่เป็นไงโคตรเท่ทำไมมันไกลจังวะด่านอุ้ยนั่งไงเส้นชัยปะวะอันนี้โหนอันนี้โหน อันนี้โหนไปโหน ไปโหนไป ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนโอเค อุ้ยเกือบตกตาย ดีไม่ตกตาย สวัสดีครับขึ้นไป นี่ อ้าวไปไงต่อวะ ยังไงต่อนั่นเหรอ นี่แน่นอน ขอบคุณ ไม่ถึงว่ะ นี่แน่นอนโอ้ ไงเดี๋ยวจะตายแล้วเนี่ยมันจะขึ้นไปไงอ่ะนี่อ๋อขึ้นทางนี้นี่ เฮ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ยโอ้ย เราต้องเข้าทางซอกๆเล็กๆกันทุกคนนะ ซอกเล็กๆนี่ยืนตรงนี้สักแป๊บ อุ๊ตายแล้วเริ่มใหม่ไกลจัด อึ๊บ อึ๊บนี่ ใจเย็น จะต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ขึ้นมา ลงมาสีเหลืองก่อน แล้วก็ไปสีม่วงอึ๊บโอ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงโอเค แล้วก็ สีแดง ไปเลยสีฟ้านี่ ขอบคุณแล้วนั่งทำไมล่ะยืนขึ้นมาสิ Let's go เรียบร้อย checkpoint ไปโหนดึงขึ้น ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงผมขึ้น ไม่ตกเว้ย ผมจะไม่ตก นี่ลงแบบซูเปอร์แมนตัว นะไป ไปนี่ ไป ไปไปด้วยอย่าตกไปด้วยไม่ตกไม่ตกเว้ย ไม่ตกเว้ยเฮ้ยไม่ตกจริงเหรอ ของแท้ว่ะเราไม่ตกจริงทุกคนเราไม่ตกจริงแล้ว checkpoint ไงอุ้ยดึง ดึงใหม่ หุยเราไม่ตกจริงว่ะ ไงโคตรจะโหดแล้วคือด่านนี้มันคือด่านอะไรวะเนี่ยลุกขึ้นมาสิเพื่อนลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ด่านนี้มันด่านอะไรเนี่ยขึ้นมาบนนี้เหรอไป แล้วเราโดดไง แล้วโดดถึงโอ้โหแล้วโดดต่อแล้วโดดต่อ แล้วบินแล้วบินบินต่อ บินต่อโอ้โหถึงว่ะ ของแท้ว่ะฮึบนี่ ถ้าเราลงงี้มันจะไม่เจ็บทุกคน แต่ขาหัก ฮึบไปครับ ไปครับนี่มันเอเลนเยเกอร์ปะเนี่ยไป ไป ไป กลับมาลงก่อนกลับมาลงก่อนกลับมาลงก่อนโอ้โหยังกลับทันยังกลับทันยังไงล่ะ ลงมาเท่ๆไปครับวิ่ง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  วิ่งวิ่งอะไรต้องโดดดิเรามีของใช้อ่ะเฮ้ยลงไป ลงไปข้างบนข้างบนมัน เป็นไงข้างล่าง มันทางเด็กน้อยเดินกันอุ้ยอุ้ยสไลด์มาเลยกลับขึ้นไปก่อนกลับขึ้นไปก่อน กลับขึ้นไปก่อน นี่ โอ้จะโหดเต็มตัวไปเลยโหน ดึง ดึง ไม่มีหงมีโหนแล้วไม่โหนแล้วครับ ไม่โหนแล้วครับ ไม่โหนแล้วครับ ลงมาแบบสไปเดอร์แมน โอ้จะเท่ปึ๊บ นี่ไง ไปกันต่อ checkpoint checkpoint ก่อน checkpoint ก่อนโอเค อันต่อไปคือเราต้องลงไปข้างล่างเหรอวะ ฮะ ผมว่ารูนี้อุ้ยไม่นะรูข้างล่างมีอะไร มีตายนี่ไง ไปไหนดูข้างล่างนี่มีอะไร ฮึบเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ว่าแต่เราจะลงไปยังไงวะ เราจะลงไปยังไงฮะ รู้แล้วนี่เลย โดดลงไปแล้วก็ดึง แล้วก็ดึง เราต้องโหนวะทุกคน โหนนี่ผมไปเบาๆ แล้วก็โหนนี่ เราเป็นสไปเดอร์แมน เราต้องมีจิตวิญญาณการเป็นสไปเดอร์แมน เอ๊บนี่ยังไงล่ะ แค่นี้ก็ถึงไม่ได้เรียบร้อย โอ้เรียบร้อย แล้วก็ลงไปทีละอันเอ้า ไอ้บ้านนี่แม่ง โหน เรียบร้อยถึง ไม่ตายโอ้โหแต่เกือบตาย โอ้โหมันลงไปข้างล่าง โหนนี่ไงโหน ไม่ตายหรอก โอ้ไม่ตายจริงเลยถึงไหมวะ จะถึงไหมเนี่ย โหนโอเค ผมต้องลงไปข้างล่างแบบเป็นรูๆอ๋อผมต้องลงไปเลยทุกคน ห้ามลงตรงนี้ไม่งั้นมันจะเจ็บ โหนนี่ยังไงล่ะ ลงไปเลย แล้วก็โหนก่อน อุ้ยลงได้ละ นี่โหนก่อนหนึ่งทีโหนอีกหนึ่งทีเป็นไง รอดเว้ย ด่านใหม่ นี่ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นทางโน้น สวยทางนี้ สวย ทางนั้นไปวิ่งครับวิ่งครับ บนนู้นขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปหน่อย โอเค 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 สุดยอด สุดยอดมากเราจะถึงเส้นชัยแล้ว ถึงเส้นชัยหรือยังวะมีเส้นชัยให้ไหมเนี่ย ฮะเกมเนี่ยมันมีเส้นชัยให้ไหมวะ เป็นสไปเดอร์แมนไง เป็นสไปเดอร์แมน เป็นสไปเดอร์แมนเป็นสไปเดอร์แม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 นโอ้โหรู้แม่งเล็กจังวะรู้แม่งเล็กจังวะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป สไปเดอร์แมนเป็นไงสไปเดอร์แมน เราบินไปทางนี้ บินไปทางนี้ บินไปทางนี้ บินไป บินไป ดูดขึ้น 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 โอเค โอ้ย เหนื่อยมาก อันนี้อะไร โอเคลงหูเกือบตาย อันนี้อะไร อันนี้อะไร ไปด้วย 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 ยังไม่อยากตาย ไปด้วยนี่ โอเคถึง checkpoint พอดี ตายซะ ไปนะ เราจะเข้าสู่ ด่านที่ยากที่สุดแล้วทุกคน อุ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป กลับไปเอา checkpoint ก่อนได้ปะ กลับไปเอา checkpoint ก่อน ขึ้นไป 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 โอเค โอ้ย โอเค กลับเอา checkpoint ได้เรียบร้อย แล้วก็สไปเดอร์แมนเลยเราอะสไปเดอร์แมน อุ้ยสไปเดอร์แมน โอเค อุ้ย มันดีจริงๆ ไอ้น่ะไอ้สไปเดอร์แมนเนี่ย มันของแท้ ปีนขึ้นไป ไอ้หนู ปีนขึ้นไป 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 นี่ โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ย มันจะถึงด่านสุดท้ายแล้วยังวะน่ะ โคตรจะสูง ปีนขึ้นไป โอ้ มันสูงจังวะ ปีนขึ้นไป นี่ มันต้องปีนอย่างนี้ทุกคน มันต้องปีนแบบ เอียงซ้าย ปีนขึ้นไป ปีนขึ้น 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 โอเค โอ้ย ทางนี้ ทางซ้าย ทางซ้าย ไปต่อเลยได้ปะ เอ้ยเอ้ย ไปต่อดิ โอ้ไม่ไปต่อวะเฮ้ย มันไม่ถึง เฮ้ย จะทำอย่างนี้ จะทำอย่างนี้ โอเค จะทำอย่างนี้ จะทำอย่างนี้ เออ เรียบร้อย โอ้จะ easy ไป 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 ถึงหรือยังเนี่ย เฮ้ย มันจะตายแล้ว ผมจะตาย ผมไม่ตายไง ผมไม่ตายไง ผมไม่ตาย ใครบอกผมตาย ไป นี่ เป็นไง โอ้โห ถึงเส้นชัยหรือยัง โอ้แต่มันมีอีกเยอะจังเลยวะ มีกี่ด่านเนี่ย มันมีกี่ด่านวะเกมเนี้ยฮะ เยอะเกินทุกคน โอเค โอ้ยเอาเป็นว่าผมมาลองเล่นให้ทุกคนดู เพียงเท่านี้ดีกว่าโรบอกไอ้ด่านนี้ก็ถือว่ามันเหมือนกันนะ ทุกคนสามารถไปลองเล่นกันได้นะ ด่านมันชื่ออะไรวะไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อไว้ให้ใต้ description นะทุกคนนะก็ไปหาเล่นกันได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ part หน้านะสำหรับวันนี้ฝันดีเบียร์กระตูทุกคนบ๊ายบาย let's go วู้